ก็สำหรับความสำคัญของสาขาวิศวกรรมเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกเรียนนะครับ ก็คือว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าที่เนี่ยเขามีอุปกรณ์ ให้ลองปฏิบัติจริงอะครับ ให้ให้เราได้เรียนรู้ได้ผ่านการทดลองทำจริงๆครับ แล้วก็ทางด้าน สาขาความรู้ด้านเนี้ยคือว่าพี่ชายผมเองก็คือว่าเขาทำงานด้านนี้อยู่แล้ว ผมก็ได้ข้อมูลจากพี่เขาว่าเออมันต้องเรียนอะไรมันต้องทำงานจบมาแล้วต้องทำงานอย่างไรบ้าง ก็ทำให้รู้สึกสนใจที่อยากจะมาเรียนครับ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่แรกๆที่เปิดเป็นหลักสูตรปริญญาตรีครับ เพราะว่าโดยมากจะเป็นหลักสูตรของปริญญาโทมากกว่าครับ ครับผม
ครับและเนื่องด้วยที่นี่นะครับ ก็มีการเปิดของปอโทมาก่อนครับ ก่อนที่จะมาเปิดของ ปอตรีนะครับ ซึ่งก็ทำให้มั่นใจได้ว่าเอ้ยพอสอนปอโทมาเนี่ย ก็ต้อง มีประสบการณ์การสอนครับ แล้วก็สิ่งที่ผม เลือก อยากที่จะมาเรียนสาขาเนี่ยเมื่อก่อนเด็กๆเนี่ยเคยคิดไหมครับว่าการที่เราเล่นเกมเกมหนึ่งเรานั่งอยู่คนละบ้าน แต่ทำไมเราถึง ไปเล่นกับคนอื่นได้ ทั้งที่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน ใช่ครับ มันเกี่ยวข้องกับ network ครับ
ก็อาชีพก็ คือ ขอเรียกง่ายๆว่าเป็น networker แล้วกันครับ เพราะว่ามันจะเข้าใจง่ายหน่อยคือว่าแต่ว่าในสายอาชีพนี้เองมันก็ถ้าให้เท่าที่ผมเข้าใจมันก็จะแบ่งเป็นสองสายหลักๆ ก็คือสายหนึ่งจะเป็นลักษณะของการติดตั้งหรือว่าเราจบมาเราก็จะไปทำงานเกี่ยวกับบริษัทที่รับติดตั้งรับติดตั้งระบบอะไรพวกนี้ครับ ก็คือ โดยสายติดตั้งเนี่ยผมว่าโดยทั่วไปคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะเพราะว่ามันจะเป็นสายที่อยู่เบื้องหลังอีกทีนึงคือจะติดตั้งระบบ network ให้กับบริษัทต่างๆครับส่วนอีกสายหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นลักษณะของผู้ดูแลระบบคือว่าเราก็จะไปนั่งตามบริษัทต่างๆเป็นเป็นดูแลระบบ network ให้กับแต่ละบริษัทนั้นๆครับ
ครับก็ขอเสริมอีกสายงานก็เป็น ให้คำปรึกษาครับ ก็อย่างเช่น ระบบของเขาเนี่ยมี มันทำได้ช้าเราเขาก็มาปรึกษาเราเอ๊ะจะมีวิธีการแก้ไขยังไงต้องเพิ่มอะไรอุปกรณ์ยังไงอย่างนี้ครับ ก็คือคอยให้คำปรึกษาและวิธีแก้ไขครับ ก็ของส่วนของผมแข่งเป็นปีแรกนะครับ ก็คือเรายังไม่รู้รูปแบบการแข่งขันด้วยว่าลักษณะเป็นยังไงแนวข้อสอบเป็นยังไงนะครับ ก็หลังจากที่ผ่านรอบแรกแล้วเนี่ยก็ต้องมาฟิตทฤษฎีแล้วก็ลองทดทดลองปฏิบัตินะครับ ก็จะมีการติวจากอาจารย์นะครับ
ก็อันนี้ครับนี้จะเป็นของปีล่าสุดก็คือปี สองพันสิบสี่ จะเป็นถ้วย คือรายการเดียวกันคือเป็น Thailand Net Leader ทีนี้ก็คือมันก็จะได้มีประสบการณ์จากปีที่แล้วที่ได้แข่งกันมาก็คือว่าผมว่ามันทำให้เรารู้เทคนิคในการที่จะทำมากขึ้น เช่นว่า เราเรารู้ว่า ในการทำเนี่ยมันมีเวลาที่จำกัด เราก็จะใช้การแบ่งทำ เพื่อให้ประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ ค้นหาสุดยอดฝีมือโทรคมนาคมและ ไอ ซี ที เฉลิมพระเกียรติครับ เป็น มันจะมีสามรายการเหมือนกันฮะของของเอ่อค้นหาสุดยอดนะครับ คือจะมีสาย Datacom สายเขียนโปรแกรม แล้วก็เป็นสายเกี่ยวกับพวกสายไฟเบอร์อย่างเงี้ยครับ การแข่งอันนี้จะเน้นเป็นเชิงปฏิบัติมากกว่า คือเขาจะให้ชุดอุปกรณ์มา
อืม
แล้วก็ให้โจทย์มาว่า ว่าจะต้องติดตั้ง ระบบ network ให้กับ อพาร์ตเมนต์แล้วก็ร้านกาแฟอะไรพวกนี้ครับ จะต้องวางระบบอะไรยังไงครับ วิธีการเตรียมตัวคือเราก็พยายามสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วครับ เวลาพอช่วงที่จะไปแข่งเราก็จะทบทวนให้มัน
อืม
แน่นมากขึ้นนะครับ คือว่าบางบางทีอ่ะเรารู้แต่ว่าในการแข่งคือด้วยความที่มันมีเวลาจำกัด
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะแบบมาลังเลไม่ได้ เราต้องแบบมั่นใจ
อืม
ผมก็คือจะแบ่งเหมือนจะแบ่งหน้าที่กันด้วยครับ คือว่าอย่างอย่างผมอ่ะจะเน้นว่าไอ้ที่รู้อยู่แล้วอ่ะก็จะอ่านให้มันแน่นอนมากขึ้น แล้วก็จะให้แซมในการที่ว่าเออแบบบางทีมันมีความรู้ใหม่ให้แซมช่วยดูให้อะไร
วิธีการฝึกซ้อมเพื่อที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จนะครับก็
อือฮะ ถูกต้อง
ก็ต้องมีการ หมั่น
อืม
อ่านหนังสือทวนแลบที่อาจารย์ทำไว้ให้อะครับ
อืม อืม
แล้วก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตสสิ่งที่เรายังไม่รู้อะครับก็
อืม อืม
หาข้อมูลเพื่อ มาเพิ่มความรู้ของตัวเองนะครับ
อืม
เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมี การเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องตามทันเทคโนโลยีอยู่ตลอดครับ
อืม